สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนิวช่องสาย24หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับ วันนี้นะครับผมจะพามา พบสักทีครับ กับรุ่น CBR 500R นะครับก็คือห่างหายไปนานละแต่คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแต่งได้สุดมากนะครับผมแต่งสุดอีกแล้วครับคันนี้ครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถทัก ID Line สอบถามผมมาได้เลยรุ่นนี้เป็นรุ่น CBR 500R สีดำนะครับที่ผมแต่งในแนวนี้ก็คือจะแต่งแบบ ในแนวแบบสปอร์ตนะครับผมก็คือ ให้สีดำเนี่ยตัดกับสีแดงเพราะว่าสีดำตัดกับสีทองเนี่ยมีมาเยอะแล้วครับแล้วก็เลยจะมาแต่งตัวเนี้ยก็คือมาให้ทางลูกค้าได้ชมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้จะแต่งมาสวยงามขนาดไหนนะครับผม นี่แหละครับโฉมหน้าของ CBR 500R นะครับปี 2022 สีดำนะครับ ผมบอกเลยครับคันนี้สวยครับ สวยมากครับผม คือดูใหญ่ดูเต็มมากเลยนะครับ เนี่ยครับถ่ายหลายๆมิติหลายมุมให้เพื่อนๆได้เห็นเลยครับ สวยเลยล่ะครับผม คือที่ใหญ่เนี่ยผมจะบอกเลยว่ามาจากไหนบ้างนะครับ หนึ่งนะครับได้ท่อนะครับอันนี้มาจากโรงงานนะครับ ท่อวามอสนะครับผม ท่อมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ติดตั้งเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับเสียงนุ่มมากครับผม ไม่ดังครับเสียงนุ่มมากนะครับ มาเรามาไล่ของแต่งกันดูดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีด้านหน้านะครับก็จะมีชิวหน้านะครับสีสโมุกนะครับ แล้วก็ อุดกระจกนะครับผม ซ้ายขวานะครับสีแดงเดี๋ยวบอกก่อนคันนี้ผมจะแต่งเป็นโทนแดงดำนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของกาดหม้อน้ำนะครับ อันนี้ติดตั้งให้นะครับผมเรียบร้อยครับกาดหม้อน้ำตรงรุ่นครับผม New Series 500 เลยนะฮะ แล้วก็จะมีกันล้มครับผม อันนี้ก็เป็นสีแดงครับสีสวยเลยครับสีสดมากครับผม ขึ้นมาหน่อยครับก็จะเป็นในส่วนของมือเบรกนะครับอันนี้ใส่ก้านเป็นสีดำนะครับ ใส่ก้านสีดำครับผม มือคลัตช์ครับ เหมือนกันครับคู่นี้ครับใส่สีดำครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้ นี่ก็กันล้มนะครับ ชุดเดียวกันครับผม CBR 500 นะครับ ไม่ใช่ 650 นะครับ แต่แต่งรุ่นนี้มา โอ้โห ใหญ่มากครับ นี่ครับ กันรอยฝาถังน้ำมันครับ ของ H2C กันรอยถังน้ำมันนะครับ ของ H2C นะครับผม สปูล หางปลายกรถนะครับ ตรงนี้ครับ สีแดงเหมือนกันครับ โดยรวมแล้วครับ แต่งสีแดงสวย อันนี้ท่อนะครับ ท่อจากโรงงาน นี่ครับ ท่อมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ติดตั้งที่ศูนย์ที่นี่นะครับ แล้วก็ที่นำเสนอเลยครับ นี่ครับ Undertail หลังครับผม ของ 500 ครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันครับ Undertail นะฮะ สวยครับผม มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย ให้ดูกันรอบๆเลยครับผม สวยครับ ไม่ต้องใส่ท้ายสั้นนะครับ มีไฟเลี้ยวมาในตัว แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งไฟเลี้ยวนะครับ ยังไม่อยากตัดสายไฟ กลัวลูกค้ามาซื้อแล้ว อาจจะ ชอบแบบไฟเดิมหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นชุดนะครับ ติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับแผ่นป้ายทะเบียน คือไม่มีท้ายสั้นแน่นอนครับผม ใส่ไปคือในรูปแบบแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่า ในส่วนของราคานะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคานะครับ พร้อมท่อนะครับ พร้อมท่อนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เฉพาะท่อนะครับ ราคาอยู่ที่ 228,700 บาทครับ 228,700 บาทนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมบอกเลยสุดพิเศษครับ วันนี้โปรโมชั่นครับ เอาอีกแล้วครับ ท่านจ่ายรับรถเพียง 20,000 บาท ผมให้รับรถ 20,000 บาทครับ รุ่นนี้นะฮะ รับรถ 20,000 บาท ผ่อนงวดละ 4,100 ครับผม เนี่ยครับ งวดละ 4,100 บาทครับ คนไหนสนใจนะครับ ทักเข้ามาเลยครับ คันนี้ก็ได้ครับผม มีคันเดียวนะครับ ยังไม่ได้สั่งมาเพิ่มนะครับ มีคันเดียวนะฮะ เพื่อนๆสนใจนะครับ ทักถาม ID Line มาเลยนะครับผมบอกได้เลยคันนี้สวยมากครับ สวยมากครับผม ให้ดูท้ายอีกรอบหนึ่งครับ นี่ เป็นไงครับ อ่ะ ดูด้านข้างด้วย นี่ครับ สุดแล้วครับ ผมบอกเลยคันนี้สวยครับ 500 นะครับ CBR 500 นะครับ เครื่องยนต์ 2 สูบครับ แต่ดิสหน้าคู่หน้าครับผม โช้คอัพ หน้า side down ครับ จานดิสคู่หน้าครับ เป็นไงครับ เพื่อนๆคนไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม บอกแล้วครับ มีจำนวนจำกัดครับ ถ้าอยากฟังเสียงครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับผม ให้ดูตัวรถก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน
ฟังเสียงเหรอ
ใช่ครับ